ตลาดมีบุตรยากในปัจจุบันเนี่ยผู้เล่นค่อนข้างที่จะเยอะนะครับจะเห็นได้จากปริมาณการเกิดของคนที่น้อยลงนะครับอย่างประเทศไทยเองเนี่ยปี
ค่ะ ค่ะ
หกห้าเนี่ยเราคาดว่าเราจะต้องมีเด็กเกิดใหม่ เจ็ดแสน คนนะครับแต่ในความเป็นจริงเกิดแค่ ห้าแสน จุดเริ่มต้นของการที่เราตั้ง GFC ขึ้นมาเนี่ยเราอยากที่จะเพิ่มศักยภาพในการรักษาสร้างมาตรฐานในการรักษาภาวะมีบุตรยากให้กับคนไทย ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเราทำได้ค่อนข้างที่จะดี เรามีการเติบโตอย่างต่อเนื่องทุกปีนะครับปัจจุบันเนี่ยตลาดในประเทศเราเองกำไรมีดีอยู่แล้ว การที่เราขยายสาขาไปเพราะสาขาปัจจุบันผมพื้นที่ไม่พอในการรองรับคนไข้ เพราะฉะนั้นผมก็ให้ความมั่นใจนะครับว่าในตลาดปัจจุบันอย่างนี้เนี่ย GFC อ่ะเป็นที่ที่สามารถลงทุนได้อย่างมั่นใจครับ
รายการ The Better Exclusive วันนี้จะมาพูดคุยกับหนึ่งในผู้นำผู้ให้บริการทางการแพทย์สำหรับผู้มีบุตรยาก และเป็นรายแรกในตลาดหลักทรัพย์ค่ะ ที่เตรียมเข้า ไอ พี โอ ในเร็วๆนี้ค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กับคุณกรภัทร อัจฉริยะมานีกูล ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท Genesis Fertility Center จำกัดมหาชน หรือว่า GFC ค่ะ
GFC เรานะครับเป็นผู้ให้บริการนะครับในการรักษาภาวะมีบุตรยากนะครับครบวงจรนะครับ
ค่ะ
โดยรวมเนี่ยของ GFC เนี่ยเราจะแบ่งการรักษาเนี่ยออกเป็น ห้า ส่วนด้วยกัน ก็จะมีเริ่มตั้งแต่การให้คำปรึกษาเบื้องต้น การรักษาด้วยวิธีการฉีดเชื้อหรือ ไอ ยู ไอ วิธีการรักษาด้วยเด็กหลอดแก้ว แล้วก็วิธีการตรวจโครโมโซม แล้วก็บริการสุดท้ายจะเป็นการฝากไข่ฝากตัวอ่อน อันนี้เป็น ห้า บริการหลักๆของ GFC เรา ซึ่งก็จะครอบคลุมสำหรับผู้มีปัญหาผู้มีบุตรยากนะครับจนสำเร็จออกไป
ปัจจุบันค่ะอยากให้พูดถึงภาพรวมของตลาดธุรกิจการรักษาผู้มีบุตรยากเลยค่ะว่า
ครับ
ภาพรวมตลาดเป็นยังไง แล้วก็ Market Share ของ GFC ของเราเนี่ยอยู่ในส่วนไหน หรือว่ามีคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของตลาดนะคะ
ครับเรียนอย่างนี้นะครับว่าตลาดมีบุตรยากในปัจจุบันเนี่ยผู้เล่นค่อนข้างที่จะเยอะนะครับแล้วก็เป็นส่วนที่ทุกภาคส่วนให้ความสำคัญนะครับจะเห็นได้จากปริมาณการเกิดของคนที่น้อยลงนะครับอย่างประเทศไทยเองเนี่ยปี
ค่ะ ค่ะ
หกห้าเนี่ยเราคาดว่าเราจะต้องมีเด็กเกิดใหม่ เจ็ดแสน คนนะครับแต่ในความเป็นจริงเกิดแค่ ห้าแสน เพราะฉะนั้นเนี่ยเทรนด์อันนี้เนี่ยไม่ได้เฉพาะประเทศไทยประเทศเดียวหลายๆประเทศทั่วโลกก็ได้รับผลกระทบทางด้านนี้เพราะฉะนั้นผู้เล่นต่างๆก็จะเริ่มโฟกัสเข้ามาในตลาดนี้มากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าแล้ว
อืม ค่ะ
GFC เนี่ยเราอยู่ในจุดไหนของตลาดนะ GFC เนี่ยเป้าหมายหลักๆของเราเนี่ยเราจะต้อง cover นะครับตลาดของในประเทศให้ได้มากที่สุดเพราะเรามองว่าจุดเริ่มต้นของการที่เราตั้ง GFC ขึ้นมาเนี่ยเราอยากที่จะเพิ่มศักยภาพในการรักษาสร้างมาตรฐานในการรักษาภาวะมีบุตรยากให้กับคนไทย ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเราทำได้ค่อนข้างที่จะดี เรามีการเติบโตอย่างต่อเนื่องทุกปีนะครับแล้วก็สร้างจุดสูงสุดใหม่มาโดยตลอดโดย GFC เราเนี่ยก็จะมีคนไข้นะครับที่เดินทางมาไม่ใช่เฉพาะกรุงเทพอย่างเดียวนะครับเรามีคนไข้ที่เดินทางมาจากทั่วทุกจังหวัดในประเทศไทยเข้ามารักษากับเรา แล้วเราก็เองก็ยังมีคนไข้ต่างชาตินะครับที่มีการติดต่อเข้ามาขอรับการรักษา กับ GFC ฉะนั้นเนี่ยถามว่า Market Share ในส่วนนี้เนี่ยอาจจะตอบได้ค่อนข้างที่จะยากนะครับ เพราะว่าการรักษามีบุตรยากเนี่ยมันมีในส่วนของบางโรงพยาบาลก็รับรักษามีบุตรยาก ในขณะเดียวกันก็จะมีคลินิกย่อยๆ อีกหลายๆ คลินิกที่รักษาผู้มีบุตรยาก สุดท้ายแล้วเนี่ยมันจะต้องโดนวัดกันด้วยที่ว่า success rate ของแต่ละที่เป็นยังไง ใครให้ความไว้วางใจที่ไหน เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างของเราเองอะครับแม้กระทั่งช่วงโควิดที่ผ่านมาหลายๆ ศูนย์อาจจะมีปัญหานะครับไม่สามารถเปิดรับการรักษาได้ แต่ GFC เราก็เปิดให้บริการมาโดยตลอด
ค่ะ
เนื่องจากเรามีมาตรการต่างๆ ในการรับคนไข้ในช่วงโควิดนะเพราะฉะนั้นเนี่ยทำให้ GFC เราก็เติบโตมาได้อย่างต่อเนื่อง แล้วก็ถือว่าเป็นผู้นำทางด้านรักษาเทคโนโลยีช่วยการเจริญพันธุ์มาในประเทศด้วยครับ
พูดถึงคู่แข่งในตลาดการแข่งขันเนี่ยค่อนข้างสูงอย่างที่พี่สนบอกนะคะว่า
ครับ
ทั้งโรงพยาบาลก็ดีแล้วก็รวมถึงตัวเราด้วยเทคโนโลยีอะไรคะที่เรานำมาใช้เพื่อให้เราเนี่ยเหนือกว่าคู่แข่งในตลาดแล้วมีลูกค้าเข้ามาหาเรา
ครับ เรียนอย่างนี้ครับว่าศูนย์มีบุตรยากเนี่ยมีอยู่หลายศูนย์แม้กระทั่งศูนย์ที่อยู่ในโรงพยาบาลเองก็ตาม
ค่ะ
แต่ปัจจุบันนี้ครับถ้าเราสังเกตดูนะครับว่าศูนย์รักษาหรือว่าธุรกิจหลาย ๆ ธุรกิจเนี่ยจะเป็นไปทางเฉพาะด้านมากกว่าหนึ่งเนี่ยสามารถโฟกัสได้ดีกว่า อย่างการรักษามีบุตรยากก็เช่นเดียวกันนะครับคนส่วนใหญ่เนี่ยปัจจุบันเนี่ยจะชอบที่จะมารักษาศูนย์ที่เป็นเฉพาะทาง
ค่ะ
มากกว่าที่จะเข้าไปในโรงพยาบาลนะครับ เพราะหนึ่งเนี่ยเขามีความมั่นใจว่าคุณหมอที่ทำการรักษาหรือว่าแลบต่างๆเนี่ยมีประสิทธิภาพดีกว่า อย่างของ GFC เองก็ตามนะครับ เราให้ความรู้กับคนไข้มาโดยตลอดนะครับว่าการรักษามีบุตรยากเนี่ยมันมีองค์ประกอบหลายอย่าง ไม่ใช่แค่แพทย์อย่างเดียว เราให้ความรู้กับคนไข้มาโดยตลอดว่าคุณจะต้องดูว่าหนึ่งคุณต้องมีแพทย์ที่จบทางด้านเทคโนโลยีช่วยการเจริญพันธุ์ซึ่งอันนี้ GFC มี และแพทย์ก็มีประสบการณ์เนี่ยยี่สิบ กว่าปีขึ้นไปในการรักษามีบุตรยากสองเนี่ยต้องมีแลบที่ได้คุณภาพแลบเลี้ยงตัวอ่อนก็ต้องมีนักวิทยาศาสตร์ที่มีประสิทธิภาพที่มีความชำนาญ เพราะว่าการรักษามีบุตรยากครับต้องนึกถึงการเดินทางของตัวอ่อนเราอะนะว่าจากคุณหมอเนี่ยให้สูตรในการกระตุ้นแล้วตัวอ่อนจะต้องเดินทางไปหานักวิทยาศาสตร์ซึ่งเป็นคนทำ อิกซี่ นักวิทยาศาสตร์ที่มีประสบการณ์เนี่ยก็จะทำให้ตัวอ่อนเนี่ยได้รับกระทบกระเทือนน้อยที่สุด แล้วก็นำตัวอ่อนเนี่ยไปเลี้ยงในเครื่องเลี้ยงตัวอ่อน ซึ่งอันนี้ก็เป็นส่วนของเทคโนโลยี ซึ่งอันนี้เป็นส่วนที่ GFC มั่นใจนะครับว่าจริงเนี่ยมีเทคโนโลยีที่ดีที่สุดในปัจจุบันนี้ในการเลี้ยงตัวอ่อน แล้วก็ส่วนที่สี่คือตัวคนไข้เองนะครับภาวะจิตใจของคนไข้ คนไข้เข้าใจว่าการที่เข้ามารับการรักษาเนี่ยจะต้องผ่านอะไรบ้างต้องทำอะไรบ้าง หรือแม้กระทั่งที่ถ้าเกิดเกิดการ fail ในการรักษารอบแรกขึ้นมาเนี่ยเรามีทีมที่จะ support นะครับที่จะสร้างให้คนไข้มีกำลังใจกลับขึ้นมา
ค่ะ
ที่จะทำการรักษาในครั้งต่อไป ซึ่งหลาย ๆ ท่านก็ครั้งแรกไม่สำเร็จครั้งที่สองก็สำเร็จขึ้นมาครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เป็นองค์ประกอบหลัก ๆ ที่เรามองว่า GFC เนี่ยมีจุดเด่นในการที่จะสามารถตอบโจทย์คนไข้ได้ ต้องบอกว่ามาตรฐานการรักษาเนี่ยอาจจะยังเทียบของเราไม่ได้
ค่ะ
เพราะอย่างจีนเองเนี่ยจากข้อมูลที่ผมได้มาก็ส่วนใหญ่จะเป็นโรงพยาบาลรัฐซึ่งคิวค่อนข้างที่จะยาว แล้วก็ด้วยความที่เขาคนเขาเยอะเนี่ยครับเขาก็จะนิยมที่จะเดินทางมาที่ประเทศไทยมากกว่า ประเทศที่มาครับส่วนใหญ่จะเป็นคนจีนแล้วก็คนอินเดีย มียุโรปเข้ามาบ้าง
แล้วทำไมเราถึงเลือกที่จะขยายศูนย์ให้บริการมีบุตรยากไปที่ต่างจังหวัดอย่างอุบลราชธานีอะคะพี่สน
ปัจจุบันนะครับที่พระรามสามเราอะมีคนที่เข้ามารับการรักษาเนี่ยเดินทางมาจากทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทยนะครับคือเรียนอย่างนี้ครับว่าธุรกิจการมีบุตรยากเนี่ยไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนถ้าเขาเขาให้ความมั่นใจในการรักษาเขาจะเดินทางมา
ค่ะ อืม ค่ะ
เพราะว่าการมีบุตรเนี่ยก็เป็นเป้าหมายของหลาย
ค่ะ
ๆ ครอบครัว อุบลเป็นหนึ่งในจังหวัดที่เรามีข้อมูลว่ามีคนไข้เดินทางเข้ามาค่อนข้างที่จะเยอะ
ค่ะ
นะครับเราเลยมีความคิดว่าในอุบลเองเนี่ยก็ยังไม่มีศูนย์ที่จะครบวงจร ยังไม่มีศูนย์รักษามีบุตรยากที่มีแลบตัวอ่อนอยู่ที่นั่น เราเลยมีการไปลงทุนที่นั่นนะครับแล้วเราก็ได้คุณหมอฝีมือดีมาร่วมกับ GFC เรา โดยมาตรฐานของที่เปิดที่อุบลเนี่ยก็จะเหมือนกับที่กรุงเทพเลยครับ
มาพูดถึงการเตรียมความพร้อมเข้าระดมทุนในตลาดหลักทรัพย์กันบ้างค่ะตอนนี้
ครับ
GFC มีการเตรียมความพร้อมมากน้อยแค่ไหนเหรอคะตอนนี้
จริงๆ ตอนนี้ถ้าพูดถึงขั้นตอนในการเข้า
ค่ะ
ในตลาดหลักทรัพย์น่าจะใกล้จบแล้วครับ เหลือแค่ first day trade อย่างเดียวแล้วครับ
แต่ว่าช่วงนี้ตลาดหุ้นไทยค่อนข้างที่จะแบบมีความผันผวนเป็นอย่างมากจากปัจจัยทั้งภายในประเทศแล้วก็นอกประเทศเนาะอันนี้
เข้าใจ ครับ ครับ
GFC ยังคงแผนในการเข้าระดมทุนเหมือนเดิมไหมคะพี่สน
ต้องเรียนว่า GFC เรายังคงแผนเดิมอยู่นะครับ
ค่ะ
คือเราเข้าใจนะครับว่า sentiment ตลาดตอนนี้มันค่อนข้างน่ากลัวนะ
ค่ะ
ถ้าเกิดพูดกันจริงๆ ค่าเฉลี่ยนะครับของอุตสาหกรรมทั่วโลกเนี่ยเติบโตอยู่ที่ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ของธุรกิจรักษามีบุตรยาก ไอ วี เอฟ ของประเทศไทยอยู่ที่ประมาณ หกเปอร์เซ็นต์การรักษาด้วยวิธีการทำเด็กหลอดแก้วหรือ ICSI เนี่ยครับ แต่ของเราเนี่ยเติบโตมาโดยเฉลี่ยที่ผ่านมาเนี่ยเราโตมาเฉลี่ยบวกอยู่ที่ประมาณ สิบสามเปอร์เซ็นต์กว่าๆมาโดยตลอดนะครับที่ออกมาเนี่ยเราก็เติบโตเกินเป้าที่เราวางไว้
ค่ะ
ถ้าเกิดดูจากตัวเลขที่ที่เพิ่ง up ขึ้นไปก็ประมาณ สามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มีความมั่นใจนะครับว่าถ้านักลงทุนดูในข้อมูลต่างๆของเราอย่างลึกซึ้งอะครับก็สามารถมั่นใจได้ครับว่า GFC เนี่ยเป็นบริษัทที่สามารถลงทุนได้ ถึงแม้ว่าในตลาดปัจจุบันจะเป็น sentiment ประมาณขนาดนี้อยู่นะครับแล้วก็การที่เราระดมทุนครั้งนี้เนี่ยมันเป็นการนำเงินไปลงทุนในสาขาสุวรรณภูมิพระรามเก้าและอุบล ซึ่งการใช้เงินชัดเจนมากๆ คนไข้ของ GFC เองต้องบอกว่าการมองการรับรู้รายได้ของ GFC ก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับมันเป็นการที่เป็นระหว่างบริษัทกับคนไข้รายย่อยๆ การรับเป็นธุรกิจเงินสด เพราะฉะนั้นเนี่ยหลายๆอย่างเนี่ยทางเราเนี่ยมีความมั่นใจครับว่าเราเป็นบริษัทที่
ค่ะ
perform ได้ค่อนข้างที่จะดีนะครับแม้แม้ว่าจะเป็นสถานการณ์ในปัจจุบัน
ก็ถือว่านักลงทุนไม่ต้องมีความกังวลอะไรเลย
ครับ ครับผม
ดูจากผลประกอบการที่ผ่านมาแล้วรวมถึงรายได้แล้วก็กำไรของเราก็มีการเติบโตมาโดยตลอด
เรามาได้ถูกทางแล้ว
สุดท้ายนี้ค่ะพี่สนค่ะอยากให้พูดถึงความเชื่อมั่นกับนักลงทุนเลยค่ะว่าหุ้นเรา GFC นั้นน่าติดตามแล้วก็น่าเข้ามาดูยังไงบ้างค่ะ
ผมฝากเรียนท่านนักลงทุนนะครับว่าผมเข้าใจว่า sentiment ในปัจจุบันนี้ทุกคนก็อาจจะกลัวการลงทุนในหุ้น ไอ พี โอ แต่ว่า GFC เราเนี่ยมีผลประกอบการที่เติบโตมาได้โดยตลอดอย่างต่อเนื่องและทำได้ค่อนข้างที่จะดีเลยทีเดียวนะครับโดยถ้าเกิดดูจากข้อมูลล่าสุดนะครับ
ค่ะ
คิว หนึ่ง ของปีนี้เองเนี่ยเราเติบโตเกินเป้าหมายที่เราวางไว้นะครับสูงถึง
ค่ะ
สามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นเนี่ยของเราเนี่ยประกอบธุรกิจเป็นเงินสด แล้วก็มีเป็นธุรกรรมเนี่ยของ GFC จะดูไม่ยากเป็นระหว่างบริษัทกับรายย่อยทั่วๆไป
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นความเสี่ยงในด้านที่ในการรับเงินน่ะไม่มีเพราะเราเป็นธุรกิจเงินสด
อืม
แล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะครับการที่เราระดมทุนในครั้งนี้เนี่ยการขยายสาขาไปสุวรรณภูมิพระรามเก้าหรือแม้กระทั่งอุบลเอง การใช้เงินทุกบาททุกสตางค์ของเราเนี่ยค่อนข้างชัดเจนเลยทีเดียวว่าเงินเนี่ยไปอยู่ที่ไหน แล้วก็มันเป็นการวางแผนเพื่อที่จะต่อยอดในอนาคตตลาดต่างประเทศของเราเนี่ยถือว่าเป็น top up เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยตลาดในประเทศเราเองกำไรมีดีอยู่แล้ว การที่เราขยายสาขาไปเพราะสาขาปัจจุบันผมพื้นที่ไม่พอในการรองรับคนไข้นั้นคนไข้ก็จะมีถ่ายไปสาขาสองอยู่แล้ว ส่วนอุบลเนี่ยค่อนข้างชัดเจนเลยว่าเติบโตแน่นอนนะครับเรามันเป็นฐานเดิมที่คนไข้เดินทางมารักษากับเราอยู่แล้ว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นผมก็ให้ความมั่นใจนะครับว่าในตลาดปัจจุบันอย่างนี้เนี่ย GFC อ่ะเป็นที่ที่สามารถลงทุนได้อย่างมั่นใจครับ
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งหุ้นแล้วก็อีกหนึ่งบริษัทที่น่าสนใจเป็นอย่างมากค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้รายการ The Better Exclusive ค่ะก็ต้องขอขอบคุณพี่สนมากค่ะที่ให้เกียรติมาร่วมสัมภาษณ์กับเราในวันนี้ขอบคุณมากค่ะอี
ครับ ขอบคุณครับ
พี หน้านะคะรายการ The Better Exclusive จะไปสัมภาษณ์บริษัทจดทะเบียนที่น่าสนใจอีกท่านไหนอีกก็ต้องอย่าลืมติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ครับ